ทั้งคนรับใช้และยามต่างปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีไม่เลวเลย เซียนจุนคนนี้ไม่เลวเลยนี่ หัวหน้าเป็นยังไงลูกน้องก็เป็นอย่างนั้นสินะ ข้อบกพร่องอย่างเดียวในตอนนี้ก็คงเป็นที่ที่เราอยู่ละมั้ง นายหญิง ข้างบนอันตรายนะเจ้าค่ะ ลงมาเถอะ นายหญิง ทำแบบนั้นเลย ถ้าหากว่าท่านเป็นอะไรไป พวกเราต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ นายหญิง นายหญิงจะก่อเรื่องอะไรอีกละเนี่ย เจ้าของร่างเดิมนี่เป็นที่รังเกียจของทุกคนสินะ ต้นไม้สูงขนาดนี้ แต่ไม่มีใครคิดจะเอาบันไดมาให้เราเลยด้วยซ้ำ ไปเรียกทุกคนในเรือนจางจวนมาซะ ฉางจวนใช่ไหม น่าใช่แหละ ข้ามีเรื่องอยากจะพูด นายหญิงอยากจะดื่มชาไหมเจ้าคะ มิโกจิไหม มีโกจิไหม ไปเอาโกจิมาเติมให้ข้า แล้วก็ดอกเก๊กฮวยด้วย เฮ้อ พวกเจ้านี่ไม่รู้อะไรเลยหรือไง ว่าผู้หญิงน่ะ ถ้าหากอายุ18ขึ้นแล้วจะต้องดูแลตัวเองให้ดี นายหญิงคิดจะทำอะไรกันแน่ นายหญิงจะทรมานคนอีกแล้วเหรอ ชู่เบาๆหน่อยสิ นายหญิงอยู่ตรงนี้แท้ๆ พวกเจ้ายังกล้าดียังไงเถอะเอะอะเสียงดัง ถ้ายังพูดจาไร้สาระอีก ข้าจะตบให้ปากฉีกเลยคอยดู เข้าใจหรือยัง ข้าน้อยขอให้นายหญิงสาวสวยวันสวยคืน ดูเด็กตลอดชั่วกาลนาน ฮะโหโหโห โหแม่งหน้าตา อุ๊ย ขอโทษทีเสี่ยวเฉียง พอดีเจ้าเหมือนกับแมลงเต่าทองมากเกินไป ข้าก็เลยอดขำไม่ได้ เสี่ยวเฉียงคือใครกัน <laughs> เหี้ยแบบนี้สามารถทำให้นายหญิงอารมณ์ดีได้ขนาดนี้ถือเป็นเกียรติจริงๆขอรับ เจ้าพวกขี้แพ้ไม่รู้จักเป้าหมายของการพูดจาประจบประแจง ข้าในฐานะเป็นผู้ดูแลเรือนนี้ ต้องอาศัยหน้าหนาๆนี่แหละทำผลงาน ช่วงนี้นายหญิงว่างๆไม่มีอะไรทำ ก็มักจะให้เรามาแสดงอะไรตลกๆ และข้าก็สามารถกำจัดคนหรือเรื่องร้ายๆที่นายหญิงไม่ชอบออกไปได้ ในคฤหาสน์ของท่านเซียนจุนนั้นมีแค่นายหญิงเพียงคนเดียว ขอแค่ทำให้นายหญิงชอบได้เราก็จะมีชีวิตอันแสนสุข เอาล่ะ เจ้าถูกไล่ออกแล้ว หา เจ้าเต่าทอง เจ้าช่างกล้า เจ้าหักเงินเดือนของคนรับใช้คนอื่นๆ ดัดแปลงบัญชี และยังเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง เจ้าคนสกปรกตีหน้าซื่อ ข้าน่ะรู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว คฤหาสน์ของท่านเซียนจุนไม่ต้อนรับขยะอย่างเจ้าหรอกนะ รีบออกไปให้พ้นหน้าข้าเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนะขอรับนายหญิง ทั้งหมดนี่เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด ข้าน้อยไม่ได้ทำอะไรเลยนะขอรับ เข้าใจผิดหรือ ฮึฮึ ทางแห่งสวรรค์มีแต่เจ้าก็ไม่เลือก กลับเลือกเดินทางไปนรก เข้ามา เจ้าของร้านจำนำ ตอนนี้หลักฐานก็ชัดเจนคาตาอยู่แล้ว เจ้ายังจะมาบอกว่าเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดอีก เพิ่มบทลงโทษ ใครก็ได้นำทรัพย์สินของมันไปซะ แล้วก็ทุบตีมันด้วยไม้20ครั้ง จากนั้นก็โยนมันเข้าคุก แต่ว่าทั้งหมดนี่ก็เป็นนายหญิงไม่ใช่เหรอขอรับที่สั่งข้าทำ <laughs> เหี้ย ก็เพราะว่าทั้งหมดนั่นข้าเป็นคนสั่งให้เจ้าทำ ข้าถึงได้มีหลักฐานมากมายไงล่ะ การกระทำอันชั่วร้าย <laughs> โอ้ยเหี้ยแม่ง มึงเป็นคนสั่งเขาทำ <laughs> โอ้ยแม่งเลวได้ใจจริง การกระทำที่ชั่วร้ายจะทำร้ายคนที่กระทำเรื่องชั่วเองในท้ายที่สุด ถ้าหากข้าไม่ไล่เจ้าออก จะให้ข้าทำยังไงล่ะ ลงโทษคนชั่ว แต้มบุญบวก5คือมึงสั่งเขาทำแล้วมึงได้แต้มบุญ โอ้ยเย็ดแม่โคตรฉลาด แค่5เองเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะเจ้าของร่างเดิมนี้ ถึงได้ทำให้ผลตอบแทนที่ได้รับไม่เยอะเท่าไหร่ ช่างเถอะ จุดสำคัญมันต่อจากนี้ต่างหากล่ะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะจัดการเรือนนี้ใหม่ให้หมด ต่อจากนี้พวกเราเรือนฉางจวนจะกลายเป็นครอบครัวประชาธิปไตย ชูเหลียงนำกระดาษกับปากกาแจกให้ทุกคน ให้พวกเจ้าเขียนเรื่องไม่ยุติธรรมที่ต้องการเรียกร้องในกระดาษมาซะ ไม่จำเป็นต้องเขียนชื่อตัวเอง จากนั้นก็นำมันใส่ลงในแจกัน ข้าจะทำการตรวจสอบว่าใครทำเรื่องอะไรไม่ดี หรือจะเป็นกฎที่ไม่ยุติธรรม พวกเจ้าจะเขียนอะไรก็ได้ ถ้าไม่กล้าเขียนล่ะก็ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ใครที่ไม่ยอมเขียนในวันนี้ก็ออกจากเรือนนี้ไปซะ ไม่ต้องมาคอยรับใช้ข้าแล้ว และสำหรับคนที่ยอมเขียนลงคะแนนกระดาษ ข้าจะให้รางวัลเป็นเงิน10ตำลึง หลังจากนั้นพวกเจ้าจะลาออกเองก็ได้ ข้าเสี่ยวชีอินขอรับปากในที่นี้เลยว่าจะไม่ตามเอาเรื่องใดๆ แล้วก็นะ ถ้าหากพวกเจ้ายิ่งเขียนกันมากเยอะเท่าไหร่ ข้าก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าใครเป็นคนเขียนว่าร้ายข้าไม่ใช่รึไง เสี่ยวเหมยกับเสี่ยวหลานใส่มันลงไปแล้ว เสี่ยวชูเสี่ยวจู๋ก็เหมือนกัน ทุกคนเริ่มขยับกันแล้ว ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบไม่ใช่รึไง มารับเงินแล้วไปไหนก็ไป นายหญิงบ้าไปแล้วรึเปล่านะ